ทย ออกจากพระตำหนักดอยตุง มุ่งสู่หอแห่งแรงบันดาลใจค่ะ
และตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงอีกหนึ่งจุดประทับใจของท่านประธานกันแล้ว นั่นก็คือหอแห่งแรงบันดาลใจค่ะ
ค่ะถ้าเราเข้าไปหาแรงบันดาลใจข้างในกันเลยดีไหมคะน้องนุ้ย
ดีค่ะ ไปเลยค่ะ
หอแห่งแรงบันดาลใจก่อตั้งขึ้นเพื่อให้ประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ รวมถึงชาวต่างประเทศที่มาท่องเที่ยวดอยตุง ได้รู้จักและเข้าใจถึงแนวพระราชดำริของสมาชิกทั้ง 5 พระองค์ในราชสกุลมหิดลค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระจริยวัตรในการทำหน้าที่ของแต่ละพระองค์ หลักการทรงงานที่เรียบง่าย พระวิริยะอุตสาหะที่มุ่งพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีของคนไทย โดยหวังให้ผู้เข้าชมได้เกิดแรงบันดาลใจในการคิดดี ยึดมั่นในความดี ประพฤติดี ปฏิบัติดี เท่าที่ตนเองสามารถจะทำได้ค่ะ
เอาละค่ะและนี่ก็คือไฮไลท์ที่ท่านว่าใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะน้องนุ้ยลองดูสิคะเนี่ยค่ะน้องนุ้ยลองดูว่ามีหยดน้ำเนี่ยนะจาก
ได้ยินเสียงด้วย อ๋อ
มาส่งกระทบที่นะคะแผ่นนี้นะคะ
เนี่ยคะ เดี๋ยวให้น้องหยด
ค่ะอันนี้ก็ ราชสกุลมหิดลนะคะก็เปรียบได้ดังหยดน้ำที่หยาดลงบนแผ่นดินสร้างความฉ่ำเย็นให้กับชนทั้งมวล
ค่ะ อ
นะคะก็เป็นการเปรียบืเทียบอะน้องนุ้ย
ม เนี่ยค่ะ
นะคะเปรียบเทียบว่าเมื่อหยดน้ำเนี่ย
อืม
ได้ ตกลงมาใช่ไหมก็ได้มีการแผ่กระจายกระเพื่อมนะคะซึ่งก็ขยายเป็นวงกว้างนะคะสื่อถึงในเรื่องของความดีงามนะคะแล้วก็ในเรื่องของความพอเพียงด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะถือว่าเขาใช้การจำลองนะคะภาพหยดน้ำที่หยดลงมาแบบนี้ทำให้คนรุ่นใหม่อย่างนี้เข้าใจง่ายขึ้นด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มีโอกาสเห็นถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านต่างๆนะคะอย่างใกล้ชิดแต่นี่คือวันนี้มาเราได้เห็นแบบนี้เนี่ยเข้าใจลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นด้วย
นะคะ ใช่ ค่ะ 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 จากสามัญชนนะก็มาเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีของพระมหากษัตริย์ถึงสองพระองค์อะค่ะก็จะได้เห็นแบบแผนการ
ค่ะ
ดำรงนะคะในชีวิต
ค่ะก็ตั้งแต่อดีตเลยสมัย
ของนี่ค่ะ ใช่ ค่ะ
พระองค์ท่านยังทรงเป็นสามัญชนแล้วก็จนกระทั่งมาเป็นพระบรมราชชนนี
ใช่ค่ะนะคะ ใช่ค่ะ
เพลิดเพลินกับการเรียนรู้และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของทุกๆพระองค์ในราชสกุลมหิดลที่ทรงงานหนักเพื่อพวกเราชาวไทยทุกคนกันไปแล้ว ที่นี่ค่ะยังมีรูปแบบการนำเสนอที่น่าสนใจ ทั้งในส่วนของเนื้อหาที่จัดแสดง พร้อมทั้งรูปแบบของสื่อผสมผสานต่างๆ ที่ทำให้การเรียนรู้ในครั้งนี้ของเราสามารถเข้าถึงซาบซึ้งและได้แรงบันดาลใจกันไปเต็มอิ่มเลยล่ะค่ะ
โอ้ห้องนี้นี่น่าสนใจมากเลยน้องนุ้ยดูสิคะเนี่ยเพราะเป็นแนวคิดในการแก้ปัญหานะคะอย่างดูอันนี้สิคะเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทดลองให้ดูนะว่านายฝนหลวงอย่างเงี้ยนะคะเป็นนะจะเป็นยังไงลองดูสิคะนี่น้องเห็นไหมเครื่องบินมาแล้ว
ค่ะ โอ้โหเครื่องบินฝนหลวงมาเลย
นะคะเดี๋ยวน้องนุ้ยลองดูสิคะว่ามีอันไหนที่น้องนุ้ยอยากจะ
ค่ะ ตอนนี้ฝนจะตกแล้วนะคะเพราะว่าเครื่องบินบินขึ้นไปทำงานแล้วค่ะโปรยฝนเทียม
ใช่ เพราะฉะนั้นเรายังไงต้องเอาเขื่อนหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้โห
หรือฝาย
อันนี้คือเป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริเดี๋ยวดูอีกโครงการดีกว่าค่ะไม่ลองบ้างนะคะ
ใช่ใช่
นี่ เด็กชายย่าแฝกปลูกหญ้าแล้วค่ะ
อันนี้ปลูกหญ้า
<laughs> ไม่ไหว
ค่ะ
น้องปลูกไวมากเลยค่ะ
นะ
นี่หญ้าขึ้นแล้ว
น่าสนใจ แล้วน้องแล้วอันนี้อุ้ยอันนี้ยิ่งน่าสนใจอยู่เลยน้องนุ้ยนะคะนายสามัคคีเดี๋ยวเราดูซิว่าเอ๊ะเป็นยังไงนะคะไหนพี่ลองดูซิ
ค่ะ อยากเห็นแล้วค่ะ
นี่นายสามัคคี
โอ้โห
นี่ใช่ไหมคะก็คือช่วยกันละใช่ไหมฮะทุกคนช่วยกันหมดเลยนายสามัคคี
คนไปหมดเลย ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองนะคะช่วยกันทำโครงการพระราชดำริต่างๆให้สำเร็จ
นะคะ ใช่ ค่ะ อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองได้เหมือนกันนะน้องนุ้ยเนาะ
นี่น้องๆหนูๆชอบแน่นอนนะคะได้มาสัมผัสด้วยตัวเองได้เข้าใจด้วยแล้วก็ได้เห็นว่าโครงการในพระราชดำริของพระองค์ท่าน
ค่ะ
มีอะไรบ้าง
นะคะ
ได้แรงบันดาลใจดีๆจากหอแห่งแรงบันดาลใจกันไปแล้วเราไปชมดอกไม้สวยๆกันต่อที่สวนแม่ฟ้าหลวงค่ะ
โอ้โห แล้วตอนนี้อยู่ท่ามกลางดอกไม้สวยงามมากๆเลยนะคะ สีสันนี่แบบสดใสมาก และทำให้รู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ
ค่ะก็ที่นี่แหละค่ะที่สวนแม่ฟ้าหลวงนะคะแต่ว่าน้องนุ้ยคะสิ่งที่น้องนุ้ยเห็นความสวยงามเนี่ยไม่ใช่เป็นความสวยงามอย่างเดียวนะคะเบื้องหลังสิคะเบื้องหลังก็คือการสร้างงานนะให้กับคนในพื้นที่โดยเฉพาะชาวเขาอะที่อยู่บริเวณดอยที่ดอยตุงนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาได้มาทำงานที่นี่ด้วย มาดูแลสวนสวยๆที่เราเห็นอยู่นี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะน้องนุ้ยดูภาพนี้สิคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นประติมากรรมนะที่มีชื่อว่าความต่อเนื่องนะคะซึ่งน้องนุ้ยจะเห็นว่าจะมีเด็กนะที่ยืนต่อตัวกัน
ตรงนี้เหรอคะ อา ค่ะ ค่ะ
อยู่ใจกลางสวนเลยนะล้อมรอบด้วยดอกไม้หลากหลาย
โอ้โฮ แล้วดูคนที่อยู่บนสุดนี่
นะคะ
ชูมือสองข้าง
ใช่และนอกจากนี้นะคะนอกจากดอกไม้ที่น้องนุ้ยจะได้เห็นเนี่ยนะคะซึ่งจะมีบานเนี่ยตลอดทั้ง3ฤดูนะคะซึ่งมันก็เป็นความมหัศจรรย์ใช่ไหมคะที่จะเห็นที่ไหนที่จะมีดอกไม้บานได้ทั้งปีอ่ะใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ คือไม่ต้องกลัวว่าต้องมาเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้น
ใช
ที่นี่มาฤดูไหนมาเดือนไหนเราได้ชมดอกไม้สวยๆเปลี่ยนไป
่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีให้เราได้ชมเหมือนกัน
นะคะ ใช่เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีไหมคะ
ดีค่ะมาถึงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปแบบให้หนำใจเลย
นะคะไปดูใกล้
เดี๋ยวนุ้ยถ่ายให้ท่านด้วยนะคะ เพราะว่าดอกไม้สวยมากไปเลยค่ะ
ๆค่ะ ค่ะไป
ดอกไม้เมืองหนาวหลากหลายสายพันธุ์ชูดอกโชว์ความสวยงามที่ใครๆเห็นแล้วก็ต่างอดใจไม่ได้ต้องขอแชะแชะแชะถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจกันเป็นที่ระลึกกันทุกคนดูน้องนุ้ยกับท่านเพ็ญสุดาของเราสิคะถ่ายภาพไม่หยุดเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่สมเด็จย่าทรงโปรดนะคะก็เป็นสวนกล้วยไม้อะค่ะโดยเฉพาะกล้วยไม้พันธุ์นี้นะชื่อว่ารองเท้านารี
ค่ะ อ๋อ รองเท้านารีต้องดูใกล้ๆว่ามันเหมือนรองเท้ามากเลยคะ
ค่ะ ใช่ไหมคะ นะคะ
นี่คือที่บอกว่าเป็นด้านเราสวมลงไปตรงนี้เป็นทรงรองเท้า
ใช่ค่ะแล้วน้องแล้วใช่ค่ะแล้วก็ดูมีหลายสีมากอะนะคะแล้วก็กล้วยไม้ใช่แล้วกล้วยไม้พันธุ์เนี้ยเป็นกล้วยไม้ที่หายากมากเลยนะคะ
อ๋ออันนี้ม่วงค่ะ ใช่
เธอเชื่อบ้างไหม
นั่น ดูน้องนุ้ยและท่านเพ็ญสุดาสิคะท่าทางจะติดใจกับความเก๋ไก๋ของกล้วยไม้รองเท้านารีที่นี่ ต้องบอกว่าสวยงามระดับแชมป์อย่างนี้ มีแต่ที่ดอยตุงค่ะ มหัศจรรย์และสวยงามระดับนี้ต้องขอให้ไปชมกับตาเองสักครั้งแล้วล่ะค่ะ
จากรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในระหว่างทางที่เราเจอ หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและ
วันที่คุณต้องเรียนรู้โลก ใครสอนให้ไม่หวาดกลัว
วันที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ใครบอกว่าเป็นไปได้
วันที่คุณถึงจุดสูงสุด ใครสอนให้ไม่หลงระเริง
วันที่คุณรู้สึกขาดหาย ใครทำให้รู้สึกว่ายังอยู่ครบ
วันที่คุณมี ใครสอนให้รู้จักแบ่งปัน
ปตท.ขอเชิญคนไทยร่วมแบ่งปันคำสอนที่งดงามของแม่ ที่ www.millionheartsforqueen.com
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย